สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่อยู่กับเกม Lost But Found นะครับ หรือว่าของหายแต่หาเจอนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเกมที่ว่า ของหายในที่สนามบินนะครับผม แล้วก็จะมี เหล่าผู้โดยสารนะครับ มาทวงคืนของนะครับผมงั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า ผู้โดยสารเราจะทำอะไรหายกันบ้างนะครับผม อันนี้เลือกโหมดนะครับ ก็ดูจากสติกเกอร์แล้วก็น่าจะความยากนะครับผม อ๋ออันนี้ก็คือแบบว่าผู้โดยสารมาหาของครับก็ชิวๆครับผมไม่มีเวลาจำกัดนะฮะในการที่จะคืนของเขา นี่ก็จะเวลาช้าหน่อยครับผม ไอเทมที่หายก็จะ น่าจะเยอะขึ้น นี่แบบกลางๆ โอ้วันนี้คือแบบว่าวุ่นวายมากเลยงั้นเอากลางๆแล้วกันดีกว่า เริ่มด้วยกลางๆนะครับ ไม่จะได้ดูไม่ง่ายไม่ยากเกินไปนะ นี่ครับก็ เจ้าหน้าที่ครับบอกว่ายินดีต้อนรับสู่เรียกว่าไงนะ หน่วยงานนะครับผมคืนของให้ลูกค้านะครับผม ก็ดูง่ายๆนะครับผมก็คือแค่ว่าไม่มีอะไรครับ ก็จะมีของนะครับมาตามสายพานนะครับแล้วเดี๋ยวก็ มีหน้าที่เอาคืนเข้าไปนะครับผม นี่ครับมี3อย่างนะครับ เข้ามาก็มีเฮดโฟน แว่นนะฮะแล้วก็ ตั๋วไปญี่ปุ่นนะครับผม คือเราต้องหยิบจากสายพานขึ้นมานะครับผมแล้วยังไงต่อ ก็คือว่า มีคนทำเป็ดยางหายเหรอแล้วไม่ได้คืนเนี่ยเหรอ อ้อหมุนได้ด้วยเหรอ แค่เป็นการเรียงของเฉยๆนะครับให้ดูว่า เป็นระเบียบ เนี่ยมีลูกค้ามาแล้วเนี่ยเขามาหาของ เขาโอ้โหหูฟังหายหูฟังเอาไปครับผม ไม่กดดันใช่ไหมมือใหม่ มา เดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมีมือถือเรา เดี๋ยวก่อนนะ เขาแบงค์หายแต่ผมไม่มีอ่ะ เราต้องบอกว่าเรา เดี๋ยวกันนะอ๋อต้องให้เบอร์นะครับผม เราจะให้เบอร์ทิ้งไว้นะครับ power bank ถ้าเราเจอ power bank เขาเราก็โทรไปเบอร์นี้นะฮะ กระเป๋านะมี power bank มาแล้ว แบะไว้นี่ก่อนมีเงิน70นะฮะ สเปรย์พริกไทย นาฬิกา เดี๋ยวนะเงินมันต่างกันตรงไหนมันได้เงิน2อันนี้ โอเคครับ เราก็ทำหน้าที่โทรกลับไปนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ มันบัง 55017 คุณลูกค้าครับ โทรยังวะ โอเคว่าแบงค์ครับผม เอาไม่เอาโน้ตกลับไปด้วย อ๋อ มันเป็นทิปสำหรับลูกค้าที่มาเอาของคืนนะครับ ซึ่ง <laughs> เราได้ทิปด้วยเหรอ อ๋อ เขาบอกว่า ก็อย่าเอาตังค์เนี่ยไปซื้อช็อกโกแลตในดิวตี้ฟรีนะครับ อ๋อ ถ้าเกิดว่ามีคนมาสร้างปัญหานะครับ ก็เอาสเปรย์พริกไทยฉีดมันเข้าไปครับผม แต่มันยิ่งยืนนานยิ่งเสียเลย โอ้โห อันนี้ครับ อ๋อ ถ้าเกิดลูกค้าไม่มาเอาสักทีก็จะสกปรกฮะ งั้นเราต้องทำความสะอาดให้เขาด้วย น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะนะ คิดว่าน่าจะมีเท่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ เราก็เก็บสติกเกอร์ได้อย่างงี้เหรอ เก็บไปทำไมอ่ะ สติกเกอร์เป็นชีวิตเราเลยนะ ต้องเก็บให้หมดนะครับ เก็บตังค์ด้วยครับ ตังค์ก็เป็นชีวิตเหมือนกัน เอามีอัปเกรดด้วยนะฮะผม อันนี้เจอหรือเปล่าไม่รู้ Collection box คือยังไงคือถ้าเกิดว่า อย่างเงี้ยเหรอ คือถ้าเรียกว่าไง ถ้า ของมันออกไม่หมดเหรอ อ๋อ นี้ไป park นะครับ อันนี้อ๋อขยะครับโยนทิ้งได้ credit card นะครับ เอาไปครับให้ครับ credit card อันนี้อะไร compact อะไรวะ compact mirror winter coat อ่ะสกปรกครับ เช็ดให้ซะหน่อย เอ้า ผมลืมหูฟัง ผมไม่ได้ลืม หาย เก็บตังค์ด้วย เก็บตังค์ด้วย อันนี้ journal นะครับ โอเค bracelet นะครับ อุ้ย ทำ สร้อยข้อมือหาย มาแล้ว อันนี้ชุดนอนนะครับผมมี identity card นะครับ ขอเก็บสติ๊กเกอร์ก่อน ฉันทำกุญแจหาย เอากุญแจไปเลยครับผม ไหนดูดิ คือเกมมันน่าจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม น่าจะ ไม่ compact mirror อ๋อฉันทำกระจกหาย กระจกหาย มีแต่ผู้หญิงนะฮะ <laughs> ที่ทำของหาย อุ้ยฉันนำตั๋วไปปาร์คหาย <laughs> มันมีแต่ผู้หญิงทำของหายวะ อุ้ยลืมชุดนอนชุดนอนครับผมมาไป กุญแจมาอีกแล้วนะฮะ หนังสือเด็กก็มาใครลืมหนังสือลูกครับผม มาเอาหนังสือลูกคืนไปด้วย ไพ่เอ้าเฮ้ยชวนผมไปด้วยดิ โอ้โหไม่ชวนกันเลย แหวนแต่งงานนะฮะลืมกันได้ ระวังเมียตบกระบาล <laughs> เช็ดกันเช็ดเสื้อเกมมันน่าจะวิ่งไปเรื่อยเอ้ย คอมโอ้ย expensive โอ้ ชัวร์เปล่าของคุณจริงเปล่ากระเป๋าใบเนี้ย มันมีรหัสครับผม มันจะรู้รหัสได้ยังไงครับผม นี่ครับลืมหนังสือลูกอันนี้ หนังสือลูกหา จะหาหนังสือลูกไม่เจอแล้ว เช็ดหน่อย ไม่มีนะครับผมคุณลูกค้าทิ้งเบอร์ไว้ก่อนนะครับผม ตั๋วไปโรมนะครับแผนที่ก็เอาเหรอเอาอยู่นี่นี่หว่า กุญแจ ก็คือของมันรันมาเนี่ยรันมาเยอะมากนะฮะผม มาเอาคืนกันด้วยนะฮะ headphone ไป ใช่ของเองหรือเปล่านะสีชมพูเฮีย แล้วเสื้อมันจะเลอะอะไรกันขนาดนั้น แหวนแต่งงานไหนขอดูสามีคุณหน่อยครับผม พาสามีมายืนยันหน่อยครับ อันนี้ไปดูไบนะฮะ สายชาร์จโอเคสายชาร์จน่าจะเป็น item ที่ ใช่ไหมค่อนข้างหาย51989เอา51989นะครับผมโทรกลับมานะครับผม มาเอาสเปรย์ฉีดแมลงนะครับ ไอเสื้อเนี่ยมัน จะเช็ดนะฮะ โอเค อันนี้คือหมดเวลาแล้วใช่ไหม อันนี้คือหมดวันแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนนะเขาไม่เอามาเขาไม่กลับมาเอาจริงเหรอ ก็คือหมดวันนี่คือทำไงผมต้องโยนทิ้งเหรอหรือไงครับ นะขอลองหาอะไรโยนทิ้งสักอย่างก่อนนะที่คิดว่านี่แล้วกันนะ เสียตังค์ด้วย อ๋อนี่ครับ end the day <laughs> โอเค มันไม่ได้ผมโยนทิ้ง <laughs> คือถ้าเกิดว่าเดาง่ายๆเลยครับธนาคารคือเราต้องเอาตังค์ไปฝากนะครับผมเพื่อที่จะ อ้าว ไม่ได้ฝากเหรอ นึกว่าฝาก ไป shop ดูก่อนแล้วกันครับผมว่า shop มีอะไรนะเราจะ wall clock นะครับ ได้เวลาเพิ่มนะครับอีก20วิต่อวันนะฮะ tip box นะฮะ ก็จะได้ทิปเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ถ้าเกิดเราจะได้เงินเพิ่มนะครับถ้าเกิดเราส่งของเร็วนะฮะ มีอะไรมั่งเนี่ย เปลี่ยนเพลงเพื่อ อ๋อ อันนี้คือน่าจะให้ลูกค้ายืนรอได้นานขึ้นนะ เปลี่ยนเพลงเอามาทำไมวะ ขอกลับไปดูบ้านหน่อยครับ ลองดูบ้านหน่อย โอ้ย ต้องทิ้งตังไว้ที่บ้านเนี่ยทิ้งตังไว้ทิ้งตังไว้อะ โอเค มีเรื่องไงอะ ข้อมูลสำคัญ ข้อมูลลับด้วยเหรอ กฎต้องเป็นกฎ แต่สำหรับบางคนนะ มีเดี๋ยวก่อนนะ มีสำหรับบางคนด้วยเหรอวะ มีกฎที่ไม่เป็นกฎของบางคนด้วยเหรอครับ เก็บติ๊กเกอร์ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก็นี่ โอ้ย มันต้องพ่น2ที อันนี้ Pocket Watch อะไรอะ Whipping Stone คืออะไรวะ คอมบินี่อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ มันคือ เอกสารลับอย่างนี้เหรอ โน้ตบุ๊ก แล็ปท็อป อันไหนวะ มี gaming อันนี้มี gaming นะครับผม แล้วของมันจะเยอะเกินแล้วนะ เฮ้ย Bangkok ว่ะ มากรุงเทพอะครับ คนไหน <laughs> ปรินเตอร์ อันไหนวะ เอาไปครับผม อันนี้โยนทิ้งไหม ของมันเยอะนะฮะผม ช่วยอัมสเตอร์ดัมนะฮะ เอาคุณหมอครับ โอเคครับ เฮ้ย Common Trading Card ว่ะ อันนี้ Pocket Watch Pocket Watch อยู่ไหนวะ โอ้ยของมันเริ่มเยอะ มันเริ่ม อุ้ย ใครปั๊มยา Briefcase นะครับผม แล้ว Identity Card โอ้ยทำบัตรหายได้ไง พี่ โอ้ชัวร์ปะเนี่ยว่าตัวจริง ผมไม่เชื่อหรอกนะ อันนี้คเลตอยู่อันไหนวะ เฮ้ย ใช่ของเองเปล่า อ๋อ ของเมีย โอเค ได้ครับ โทษ แล้วมันโอ้ปาร์กมาอีกแล้ว ปากกาหาย โอ้โห ชีวิตต้องมาตามปากกากับ หน่วยงาน เฮ้ย เอียบัตรว่ะ หายเอากระเป๋า คน อ๋อ อย่าปล้นกูสิ อันนี้คืออะไร ให้เซ็นเหรอ เอา เซ็นกระดาษก็มาครับ เอางงเลยครับผม แล้วเดี๋ยวก่อนนะ ของมันเยอะอะไรขนาดนี้วะ Whipping Stone ไอร้องไห้ พาสปอร์ต tripod sunscreen โอ้โห เยอะเหลือเกิน เชิ้ตอันไหนวะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ยังเพิ่งจะมาเอาเหรอนี่ ลอนดอนนะฮะ wedding ring มาอีกแล้ว อันนี้อะไรอะเซ็นอีกแล้ว มา มีกระดาษไว้เซ็นอีกแล้ว Vapor Deck Vapor Deck เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาเจอเดี๋ยว หาเจอเดี๋ยวบอก ของมันเต็มไปหมดเลย คิริมบ้าเอาไป เริ่มจะไม่ค่อยคุยดีกับลูกค้าแล้วครับ <laughs> ของมันเยอะเกิน briefcase briefcase อะไร เจ้าหน้าที่มาก็ให้ตังค์ผมหน่อยนี่อะไร Vapor Deck Vapor Deck อยู่ไหนวะ คุณคุ้นตายอยู่ ผมไปวางไว้ไหนวะ พ่นใส่มันพ่นใส่มัน ไหนวะ Vapor Deck คุ้นวะอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยหมดวันแต่เดี๋ยวก่อนนะ Vapor Deck อยู่ไหนวะ Vapor Deck เดี๋ยวดูดิมันเต็มโต๊ะไปหมดแล้วเนี่ยขยายโต๊ะได้ไหม เฮ้ยอ๋อเป็นประกันนี่เอง อ๋ออยู่นี่ Vapor Deck โอ้โหพรุ่งนี้เขาจะมาเอาไหมพรุ่งนี้ผมโทรไป โอเคครับจบวันจบวันเดี๋ยวไปดูร้านนะครับผมว่าเราจะเอ้ย Security Office Black Market ขอส่องทีละอย่างครับ Security นะครับอ๋อ อันนี้เราได้ตังค์เพิ่ม 10% นะครับผมได้ใบ cer นะฮะอันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ easy มินิเกมจะง่ายขึ้น เดี๋ยวก่อนนะขอไปดูนี่ก่อนตลาดมืดก่อนเราเอาของไปขายได้ปะ อ๋อต้องมี5แต้มนะครับในการที่จะ เดี๋ยวก่อนนะ มีผีด้วย อ๋อเล่นมินิเกมตลาดมืดง่ายขึ้นนะครับ อ๋อคือเกิดว่าอันนี้คือ โทรหาลูกค้านะครับผม อัตโนมัติแล้วก็จะกระดาษก็จะหายไปนะครับจะไม่รกนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะทีละอย่าง ไปออฟฟิศก่อน เอ้าเข้าไปแล้ว <laughs> ไม่ได้โอเคฝากตังค์ก่อน อ้าว homeless ก็มาว่ะ โอ้เขาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็รู้ทุกอย่างนะ แล้วก็ถามหมอนหายขอสักอันได้ไหม เกาหลังทำไมอ่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะมันคือมุกอะไรวะ คุณเกาหลังให้ผมผมเกาหลังให้คุณ มันเป็นอะไรนะ ความลับ อ๋อ คือเหยียบไว้นั่นเองเรารู้กันสองคนอะไรอย่างนี้ คือเขาจะมาหาของอะไรประมาณนี้แหละ โอ้ยแน่นโต๊ะ เดี๋ยวก่อนนะเอาลูกค้าเพิ่มได้ไหม คอมพิวเตอร์เมาส์อยู่ไหนวะมีด้วยเหรออ่ะ เอานี่มาเยอะแทรกเหรอแทรกเหรอ50650 ถูกแล้ว luggage เอาไปอุ้ยเสียตังค์โคตรเยอะเลยถ้าเกิดไม่หยิบออก แต่เขาจะมาไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ Whipping Stone ไปไหนแล้ว Whipping Stone เนี่ย บลูทูธ ดูไบ ดูไบไปไหนวะ ดูไบมีครับมี wallet อ่ะเอาไปครับผม เฮ้ยมีแมวด้วย สเวตเตอร์สเวตเตอร์สเวตเตอร์โอ้ย ไอ้สลามก็มา มันแน่นครับผม โอ้โห potion เอายาไปปั๊มนะครับปาร์คอันไหนปาร์ควะ มันแน่นแน่นโต๊ะมากครับผมตอนนี้ เอ้า โยนให้เขาไปเฉย แว่นสีชมพูโอเค ไอกระตุกกระตุกกระตุก กล้องสองทางเดี๋ยวก่อนนะกล้องส่องทางไกลอยู่ไหนวะเมื่อกี้ มันวางทับกันเหรอ นิวยอร์ก เดี๋ยวก่อนนะ เอาที่เขียนไฟก็มาว่ะ ถอยขาไม่มี กางเกงในเด็ก ท้ายบลูทูธ นี่ไงมันอยู่ที่ <laughs> Bluetooth speaker โอเคครับผม gaming laptop เอาของชิ้นใหญ่ๆออกไปหน่อยได้ไหม แท็บเล็ตนะฮะบลูทูธมาอีกแล้ว คีริมบ้าเอาไปครับ ไอ้พวกตลาดมืดทั้งหลาย อีก1 นาทีนะครับผม beach hat beach hat เอาไปครับผมเอาแมวแมวมารับแมวโอเคครับแมวเอาไปครับ โอ้โห ลืมแมวซะได้ toy car ไม่มีครับบลูทูธมาอีกแล้วบลูทูธ ไหนว่าบลูทูธเมื่อกี้วางอยู่ โอ๊ยโอ๊ยไม่ติดมือ หูฟังหูฟัง พลาสติก water ไม่มีแต่ water ไม่มีครับผม อ๋อหยิบไม่มา ตุ๊กตา เอ้ยมันมีตุ๊กตาอะไรสองคนวะ ตุ๊กตาพลาสติก พ่นมันพ่นมันแกโยนทิ้งไปครับผม มันทำอะไรได้วะเนี่ย briefcase โอเคครับผม เอาติ๊กเกอร์แล้วกันนะ ขอติ๊กเกอร์มาก่อน เขาบอกให้เก็บติ๊กเกอร์ ไม่มีไว้กล้องอ่ะ <laughs> ไม่มีไว้ก่อน โอ้ยก็คือของนี่มันล้นๆมาทำไงวะเนี่ย ขอคำตอบหน่อยครับ อ๋อนี่เหรอสติกเกอร์นะฮะ เหมือน จะเก็บมาตั้งเยอะ อ๋อ แบ่งหมวดหมู่นะครับผม และเก็บเยอะๆทำอะไรได้ก่อน ไม่รู้นะฮะ อะไรทำไมบวกตังค์เพิ่ม ไปครับผมจบวันก็ได้จบวัน โอ้ชีวิตมันมีอะไรเนี่ย อันนี้ยังไม่อัปเดตนะอันนี้ก็ยังไม่อัปเดตอีก2ที่นะครับ คือถ้าเกิดเราเอาตังค์ฝากบ้านคือจบวันนะฮะ งั้นขอมาดูร้านหน่อย อุ้ยโต๊ะใหญ่อันนี้แหละ ต้องซื้อแหละแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ ทิปเพิ่มขึ้นนะฮะเอาทิปแล้วกันเนาะ โอเคซื้อสักอย่างก่อนแล้วกัน ให้มันติดไม้ติดมือไป อันนี้ฝากเงินตั้ง80นะฮะขอดูออฟฟิศก่อน มีอะไรเปลี่ยนไหมไม่มีนะครับแต่เหมือนจะแพงขึ้นหรือเปล่า ตลาดมืดขอดูซะหน่อยนะ อ๋อเราเอางานศิลปะไปวางครับเดี๋ยวลูกค้าจะมายืนนานขึ้นนะครับ ไม่มีตังค์อยู่ดีฮะ ถ้าเกิดเราโอเคยังเข้าไปไม่ได้งั้นเราต้องฝากตังค์ก่อนนะฮะให้ที่บ้านนะครับ เขาช่วยเราได้นะครับผมไอ้พวกตลาดมืดนะฮะ หาพวกแบบว่าของแบบ ของหายากนะครับพวกเกมอะไรพวกนี้ทั้งหลายเดี๋ยวกันนะ ขอบางอย่างขอทิ้งก่อนนะ ไอ้พวกเนี้ยมันไม่มาเอาแล้ว ช่วงเวลาพวกนี้ดีเหมือนกันนะ เคลียร์โต๊ะหน่อยก็ดี tip box เอามาวาง นั่นคือผมอยากรู้ว่า พวกเนี้ยมันโยนคอลเลกชันเหรอเออว่ะ ถ้าเกิดว่าเราช่วยเขานะครับก็จะประมาณว่าแบบว่าไม่เสียหลายนะ <laughs> ประมาณว่าไม่เสียหลาย อ่ะ มันไม่เก็บวะ มันต้องเก็บอะไรอ่ะเดี๋ยวกันนะ นี่เหรอ อ๋อ พวกนี้อ๋อไม่เก็บไม่ได้อันนี้อะไรอะไดฟ์สักอย่าง อ๋อเก็บของพวกหายากครับ ใช่ไหม เก็บไว้เองเลยไม่ต้องแบ่งใคร เดี๋ยวกันนะมีอะไรที่ดูน่าเก็บอีกมั้ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยด้วยแป๊บนึง แหวนเออนี่ดีเก็บ stone ด้วย gift box นี่มันเก็บไม่ได้ใช่ไหมเอ้ยเก็บได้ holy book นะครับ earbud เก็บ เก็บไม่ได้หรอ คือไอ้พวกนี้เราสามารถเอาไปขายที่ตลาดมืดได้ใช่ไหม The Common Trading Card เก็บไม่ลงนะฮะ ซึ่งมันเต็มโต๊ะไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ดูว่าไม่มีอะไรน่าจะโยนเข้าไวโอลินแล้วกันไวโอลินไวโอลินก็เข้าไม่ได้นะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยว จำไว้ไอ้โดนจับได้นะเป็นปัญหาของนายไม่ใช่ของฉันโอเคครับ โอเคเราทำธุรกิจตลาดมืดแล้วนะตอนนี้ ทำตอนไหนวะ คือเหมือนกับว่าลักลอบเอาของ expensive bag ใช่เปล่าเจ๊โอเคโอเคหยอกหยอกหยอก กางเกงอ่ะกางเกงเอาไปให้กางเกงง่ายง่าย <laughs> บาเซเลตอยู่ไหนวะบอยบอยบอยโอเคมี อย่าเพิ่งออกมาได้ไหม วินเทจโพลารอยโอเคครับเอาไปครับ เริ่มจะไม่ค่อยมีเวลาคุยกับลูกค้าเท่าไหร่ละ <laughs> ลืมแซนด์วิชทิ้งๆไปไหมอุ้ยมาเอาทันทีด้วยโอ้ดีแล้วเดียดเสีย แว่นชมพูนะครับโอ้ยกระตุกแล้ว โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก ลืมหมวกฮะหมวกอะไรวะ หมวกโอเคยังคุ้นตาอยู่ โอ้โอ้มันเบียดมันเบียด ลอนดอนลอนดอนนิวยอร์กดูไบลอนดอนโอเค เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เขาจะเอาไอ้อะไรนะ ผมไม่มีให้อ่ะ quick load อ๋อเขาจะเคลียร์ของให้ แท็บเล็ตก็คือเขาจะเคลียร์โต๊ะให้นะครับแบบรีบรีบรีบมารีบมาใต้โต๊ะใต้โต๊ะอะไรอย่างงี้โอเคเข้าใจแล้ว headphone นะครับกระโปรงไม่มีนี่ ไม่มีนะเดี๋ยวนี่มีเดี๋ยวจะบอกลืมหมาอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย backpack backpack เอาไปครับเอาหมาขึ้นวินเทจมา baby diaper เอาไปครับ เอาไปให้ลูกนะ ลืมได้ไงวะเนี่ยโอ้โหกี่วันแล้วเจ๊ไม่เน่าแล้วเหรอ เก็บติ๊กเกอร์กันเก็บติ๊กเกอร์เก็บติ๊กเกอร์ โอเค ฮ่าฮ่ามาอีกแล้วไอ้ถ้วยนี่ ฮ่าฮ่าดิกชันนารีก็มาครับผม Something something อันนี้เอาไป บูวิกบูวิกโอเคครับผมโอ้ยกระตุก คอมพิวเตอร์เมาส์คอมพิวเตอร์เมาส์อยู่ไหนวะ โน้ตนะครับ โอ้ยเขาหิวนะครับผม เฮ้ย ฉันต้องให้อะไรอุ้ย Common Trading Card Common เอ้าเก็บใส่นี่ไปแล้วอะ ช่างมันครับ hoodie นะครับมีมัน raincoat เป็นปัญหาของ เอเทน เอเทนอยู่ไหนวะมาดริดบางกอกนิวยอร์กดูไบมุมไบ นี่ปาครับ e-book reader คุ้นตาอยู่ อันไหนคือเอเทนอันนู้นป่ะเขียวๆเนี่ย อัมสเตอร์ดัมนะครับผม โคตรโคตรมั่วแล้วตอนนี้ นี่ไงเอเทน แต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอเอาของยัดกล่องก่อน ยัดไม่ได้เหรอ ผมจะเอาเนี่ยจะเอาของกลับอะ โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้ขอจบตอนนี้ก่อนแล้วกัน โต๊ะมันแน่นมาก อ่ะเราไปตลาดมืดก่อนแล้วกันนะนี่ครับเรามีของมานะครับเรา หย่อนดูได้5คือของตลาดมืดมันจะราคาถูกลงไปเยอะนะครับผม รู้แล้วว่า เพชรราคาแพงนะครับผม งั้นเอาอันนี้ เรากลับนะฮะ เรากลับ แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์นะตังค์400จะหมดแล้ว เอาละครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยว part หน้านะครับมาดูกันนะครับว่า อันนี้เล่นแน่ๆมันดูเพลินดีมันดูน่าสนุกดีตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆที่ว่า ของจะคืนไม่คืน หรือว่าเราจะ จิกเอามาขายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับไปแล้วนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับไว้มาดูกัน part หน้านะครับว่าเราจะจิกอะไรมาขายนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับผม